ณวัดแห่งหนึ่งกลางทุ่งนาเงียบสงบ พระครูชรา หลวงพ่อทวิน ได้รับเชิญให้มาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ใหญ่ของหมู่บ้าน เนื่องในโอกาสครบรอบ 100 ปีการสร้างวัด ชาวบ้านตั้งขบวนเครื่องบวงสรวง และเชิญคณะนางรำชื่อดังมาแสดงหน้าศาลาวัดในคืนเดือนเพ็ญ ขบวนนางรำแต่งชุดไทยเต็มยศ ใบหน้าแต่งด้วยเครื่องสำอางแน่นขนาด ผมกล้ามวยสูงประดับปิ่นทอง เมื่อนาฬิกาตีบอกเวลา4 ทุ่ม เพลงปี่พาทย์บรรเลงขึ้นอย่างอ้อยอิง สายลมเย็นเฉียบพัดผ่านใบโพหน้าวัด ขบวนนางรำร่ายรำอย่างพร้อมเพรียง สายตาของทุกคนในงานจับจ้องไปยังเวทีที่ตั้งอยู่ใต้ร่มโพธิ์ หลวงพ่อทวินนั่งสวดมนต์อยู่ใกล้ๆ รู้สึกถึงลมเย็นประหลาดและกลิ่นธูปไหม้อ่อนๆ ที่ลอยวนอยู่รอบตัว จู่ๆก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากข้างหู
หลวงพ่อช่วยด้วย
หลวงพ่อชะงัก หันมองแต่ไม่เห็นใคร นางรำคนหนึ่งในขบวนสะดุดล้มกลางเวที เสียงหัวเราะเย็นยะเยือกแผ่วเบาลอยมาตามสายลม ขบวนนางรำยังคงรำต่ออย่างไร้วิญญาณ ใบหน้าของพวกนางเริ่มซีดขาว ดวงตาแข็งทื่อจ้องมองไปข้างหน้า หลวงพ่อหยิบลูกประคำขึ้นมาแนบอก พยายามสวดมนต์เสียงดังขึ้น ทันใดนั้นเอง เงาสีดำรูปร่างคล้ายหญิงสาวในชุดนางรำก็ปรากฏใต้ต้นโพ เงานั้นค่อยๆเลื้อยเข้าหานางรำทีละคน ทีละคน พอสัมผัสร่างใคร คนนั้นจะนิ่งขาง ร่างกายแข็งทื่อ ชาวบ้านเริ่มแตกตื่น วิ่งหนีออกจากลานวัด บางคนล้มกลิ้งกลางดิน หลวงพ่อเห็นว่า ขบวนนางรำทั้ง10 คนหยุดนิ่งราวกับรูปปั้น เงาดำค่อยๆซึมหายเข้าไปในร่างของหัวหน้าคณะแสดง ผู้หญิงคนนั้นลืมตาโพลง ปากฉีกยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ
คืนนี้ข้าจะกลับมารำที่ใต้ต้นโพธิ์อีกครั้ง
เสียงเย็นยะเยือกสะท้อนกล้องทั่วลานวัด หลวงพ่อทวินรวบรวมสติ ตะโกนบทสวดขับไล่ผีด้วยเสียงสุดกำลัง พระเครื่องที่แขนคอเปล่งแสงวาบ เงาดำร้องโหยหวนก่อนจะสลายหายไป ขบวนนางรำล้มลงหมดสติ ทุกอย่างกลับสู่ความเงียบสงัด รุ่งเช้า หลวงพ่อเดินสำรวจใต้ต้นโพ พบปิ่นทองโบราณฝังในรากไม้ พร้อมเศษผ้าชุดรำขาดรุ่งริ่ง ท่านรู้ทันทีว่าวิญญาณของนางรำโบราณยังคงวนเวียนไม่ไปไหน ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้ารำใต้ร่มโพอีกเลย ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน เพราะต่างเล่าขานว่า ทุกคืนเดือนเพ็ญเสียงรำสยองจะยังดังก้องอยู่ใต้ร่มโพตลอดไป
หากชอบคลิปนี้หรือเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ